สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดี มีสาระ คุณผู้ชมครับ หากพูดถึงการสูบบุหรี่ บุหรี่นั้นส่งผลเสียต่อสุขภาพต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอด หรือโรคทางหลอดลม รวมถึงโรคปอดด้วยเช่นเดียวกัน แต่อีกหนึ่งอวัยวะที่หลายคนมักจะมองข้ามนั่นก็คือสุขภาพปากและช่องฟัน บุหรี่นั้นส่งผลเสียต่อสุขภาพปากและช่องฟันได้เช่นเดียวกันครับ และในวันนี้ช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราช ที่จะมาให้ความรู้กับเราว่าการสูบบุหรี่นั้นส่งผลเสียต่อสุขภาพปากและช่องฟันได้อย่างไรบ้าง และจะมีแนวทางในการป้องกันได้อย่างไร ในช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์แขขวัญ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับผมเชื่อว่าปัจจุบันคนไทยหลายคนเนี่ยสูบบุหรี่กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอยากจะถามอาจารย์ครับว่า บุหรี่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคช่องปากอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ บุหรี่เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงโรคต่างๆในช่องปาก เพราะว่านิโคตินที่อยู่ในบุหรี่เนี่ยนะคะ จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีการหดตัว และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย เสื่อมประสิทธิภาพลง ทำให้ร่างกายเมื่อเกิดการอักเสบก็จะเป็นการอักเสบแบบเรื้อรัง และเมื่อเป็นโรคในช่องปากก็จะทำให้ความรุนแรงของโรคในช่องปากรุนแรงมากขึ้นค่ะ
อ๋อครับแล้วตัวโรคที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่องปากเนี่ยมีตัวโรคอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ ส่วนมากโรคที่เกิดขึ้นในช่องปากก็จะเป็นโรคปริทันนะคะ มีการละลายตัวของกระดูกที่อยู่รอบๆฟัน ถ้ารุนแรงมากก็จะทำให้เราสูญเสียฟันซี่นั้นไปในที่สุด นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้เกิดกลิ่นปาก ปากแห้ง แล้วก็ทำให้ผู้ที่สูบบุหรี่เนี่ยสูญเสียบุคลิกภาพที่ดีด้วยค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วนอกจากโรคที่อาจารย์ได้กล่าวไปครับการสูบบุหรี่ส่งผลกระทบต่อช่องปากอย่างอื่นได้บ้างอีกไหมครับ
ค่ะ นอกจากทางด้านสุขภาพที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ทางด้านบุคลิกภาพที่ผู้ป่วยจะสูญเสียจากการที่มีกลิ่นปาก ปากแห้ง น้ำลายน้อย เกิดฟันผุได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีโรคปริทันที่รุนแรง ทำให้อาจจะสูญเสียฟันซี่นั้น และมีผลกระทบต่อความสวยงาม บุหรี่ยังเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งในช่องปาก ซึ่งพบได้เป็นอันดับสี่ของชายไทยค่ะ
ครับก็อยากให้อาจารย์แขขวัญนะครับกล่าวถึงข้อดีของการเลิกสูบบุหรี่ครับว่าจะมีผลดีต่อช่องปากและสุขภาพฟันอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ผลดีโดยตรงนะคะ ก็คือลดการเกิดโรคปริทัน ทำให้ลดโอกาสการสูญเสียฟันในช่องปากของผู้ที่สูบบุหรี่นะคะ นอกจากนี้ก็คือจะลดกลิ่นปาก ลดปากแห้ง ก็จะลดโอกาสการเกิดฟันผุด้วย แล้วก็ทำให้ผู้ที่สูบบุหรี่เนี่ยกลับมามีเหงือกและริมฝีปากสีชมพูเหมือนเดิม และถ้าหากผู้ที่สูบบุหรี่ได้รับการขัดฟัน ขูดหินปูนก็จะทำให้ฟันเนี่ยกลับมามีสีขาวได้ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเลิกสูบบุหรี่ได้นานถึง สิบ ปี โอกาสการเกิดมะเร็งก็จะลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ครับอาจารย์แขขวัญครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำกับคนที่ยังสูบบุหรี่หรือยังเริ่มสูบบุหรี่ไม่ได้ว่าต้องมีวิธีในการปฏิบัติหรือดูแลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ผู้ที่ยังสูบบุหรี่อยู่เนี่ยเลิกสูบบุหรี่ หมอคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก แต่มันเป็นเรื่องที่คุณทำได้ค่ะ หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือลดปริมาณการสูบลง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ดังที่มีคำกล่าวที่ว่าสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องสร้างเองค่ะ
ครับเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับอาจารย์แขขวัญ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับผู้ที่ยังสูบบุหรี่อยู่นะครับการตรวจสุขภาพปากและฟันถือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะจะสามารถทำให้ทันตแพทย์ตรวจพบสัญญาณที่อันตรายเกี่ยวกับช่องปากและฟันได้ทันท่วงทีและหากต้องมีการรักษาก็จะรีบรักษาเพื่อป้องกันผลร้ายแรงที่จะตามมาได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับการเลิกสูบบุหรี่ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและก็จะเพิ่มประโยชน์และผลดีต่อร่างกายเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพปากและฟันที่ดีของทุกคนนะครับและในวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์นะครับมาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเลยครับ
ราคาทำคอฟันสึกซีกละเท่าไหร่ครับ และฟันเดิมด้านข้างหักต้องถอนไหมครับ
ถ้าหักไปแล้วเหลือแต่ตอฟัน ควรถอนฟันค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าฟันสึกนั้นยังสามารถอุดได้ ควรอุดฟันค่ะ เจ็ดร้อย บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เนื่องจากปวดหลังคุณหมอเลยจ่ายยากาบาเพนติน หกร้อย มิลลิกรัมให้กินค่ะ กินแรกๆมีอาการง่วงซึมตามที่คุณหมอแจ้ง กินมาเรื่อยๆระยะหนึ่งอาการปวดหลังก็ดีขึ้นมาก เลยหยุดกินยา แต่พอหยุดยาเริ่มมีอาการเหมือนจะนอนไม่หลับ ทั้งๆที่ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้เริ่มกินยานี้นอนหลับได้ปกติ อยากทราบว่าเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยานี้หรือเปล่าคะ
ช่วงแรกที่หยุดยากาบาเปปติน ผู้ป่วยอาจมีอาการนอนไม่หลับได้ แต่การนอนหลับจะกลับเป็นปกติได้เองเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เพศชายอายุ หกสิบ ปี เป็นพ่อบ้าน อยู่บ้านเฉยๆ เห็นโฆษณาขายคอลลาเจนทางทีวี ถ้าซื้อมาทานจะช่วยให้ข้อเข่าดีขึ้นหรือไม่
อาจไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ ถ้าเป็นมาก แนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินและให้การรักษาที่เหมาะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เด็กทารกอายุ สิบสี่ วัน สามารถทานยา ไอ เอ็กซ์ ได้ไหมครับ
เนื่องจากอาการท้องอืดในเด็กทารกมีได้หลายสาเหตุ หากมีอาการท้องอืดผิดปกติ แนะนำมาพบแพทย์ก่อนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
เด็กผู้ชายอายุสามขวบเป็นต้อกระจก ใช้วิธีการรักษาด้วยการหยอดยามีโอกาสหายไหมคะ
ถ้าเป็นต้อกระจก หยอดยาอาจไม่ช่วยค่ะ แนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจประเมิน และให้การรักษาที่เหมาะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบเองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ